อ่าสวัสดีครับอาจารย์วันนี้นะครับเป็นคลิปแนว How to กันอีกแล้ว
อ่านะครับนิกเรามาดูว่าเติมคลิปเล็กทริคเล็กทริคน้อยให้กับเพื่อนๆนักลงทุนและนักบริหารวางแผนการเงิน
อืม
สำหรับ
ครับ
เอฟ ซี ของช่องเรานะครับ
เอ้ยนักลงทุนหรือเม่าครับอาจารย์
เอ่อก็ถ้ามีความรู้ก็จะเป็นเม่าปีกเหล็ก <laughs> อ่า
อ๋อโอเค <laughs> แต่ยังเป็นเม่าอยู่ดี
เม่าปีกเหล็กนี่รอดรอดครับรอดใช่ไหม
<laughs> อ๋อ โอเคครับ
อ่า แต่ถ้าไม่มีความรู้เลยอันนั้นแน่นอนครับฝากความไว้โชคชะตาอย่างเดียวนะครับ
อืม
ครับวันนี้เรามาคุยเรื่องของ
<laughs> อ่า
จังหวะการเข้าซื้อหุ้นที่ได้เปรียบโอเคไหม
อืม
ซื้อแล้วมีโอกาสจะเด้งเร็วเด้ง เด้งเร็วหรือเด้งแรงในเร็วๆนี้
โอ้ยแบบนี้
เข้ากันยังไงอ่านะครับ
อ่า
อ่าเราจะก่อนก่อนดูนะครับก่อนดูอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ครับ
อ่านะครับมาดูกันจังหวะเข้าเข้ากันด้วยอะไรนะครับมาขอเข้าแชร์หน้าจอกราฟเทคนิคเข้าไปดูกันนะครับ อ่านะครับโอเคนะครับ จังหวะเข้า ที่นักเทคนิคที่อ่านกราฟอ่านทรงกราฟเป็นแล้วไม่พอนะครับ
ครับ
จังหวะเข้าจังหวะหนึ่งที่เขาใช้คือจังหวะเข้าในแบบที่เขาเรียกว่าใช้อ่า indicator เรียก RSI นะครับ
อืม RSI ตัวนี้เราพูดกันบ่อยนะ
อ่า RSI แต่จริงๆมันใช้ยังไงเราไม่ค่อยขยายความมากนะปกติมันมีในคอร์สเรียนนะครับแต่ว่าเอา
อ่า
เราจะเอาคอร์สเรียนที่เก็บตังค์มาเปิดเผยโอเคไหม้
อ่ะ โอ ยใจปั้มจังเลยอาจารย์
อ่า อ่านะ นะครับแต่คนที่ลงเรียนก็อย่าน้อยใจนะ
<laughs> อ่า
ในคอร์สเรียนละเอียดกว่านี้โอเคไหมนะครับ
ในคอร์สละเอียดกว่าเยอะใช่ครับ
เออจังหวะเข้าจังหวะนี้เราเห็นไหมว่ามีพอเข้าเสร็จแล้วมันเด้งเข้าเสร็จแล้วมีมีเขียวๆแบบนี้เขียวใหญ่ๆแบบนี้
อืม
แบบนี้นะครับ เออจังหวะไหนที่มันหลังจากนั้นมันเด้งแรงหรือไปไกลได้
ครับ
ไหมเออ indicator ตัวหนึ่งที่ที่นักเทรดหลายคนเขานิยมใช้กันนะครับในการเป็นตัววัดว่าจังหวะนี้เหมาะที่จะเข้าหรือยังนะครับก็คือ RS นะครับเอ้า
ครับ
RSI เรียกมาจากไหนเราไปเรียกที่ indicator
อืม ครับ
คลิก indicator ปั๊บนะครับใน streaming ก็เจอคำว่า relative strength index อ่า
อืม
RSI นะครับก็คือ เรียกว่าเส้นอ่าเอาไม่ต้องหาความหมายมันนะโอเคไหมเราเอาวิธีใช้กันนะใช่ไหม
ลอง ลองไปหาความหมายข้างนอกแล้วกันนะครับ
คลิกปั๊บก็จะมาเจอเห็นไหมเส้น RSI เนี่ย
<laughs> ครับ
ขึ้นขึ้นลงลงเห็นไหมมีขึ้นมีลงเหมือนกันนะ แต่มันลักษณะการลงก็มันบางทีมันมันก็ไหลไปตามทรงกราฟเห็นไหม
อืมครับ
ไหลไปตามทรงกราฟนะครับเออแล้วมันจังหวะไหนที่เข้าได้เปรียบดูอย่างนี้ดูอย่างนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ เรามักจะเข้าตอนมันย่อหุ้นมันย่อใช่ไหม
ใช่ครับ
บางคนกลัวตกแล้วก็กระโดดใส่เลยไม่งั้นก็มีนะครับ
<laughs>
RSI เขาบอกแบบนี้นะ ข้อแรกถ้าเกิดเส้นเขาชูขึ้นไปเหนือเส้นเจ็ดสิบไอ้เส้นประที่เห็นเนี่ย RSI คือเส้นเจ็ดสิบโอเคไหม
อืม
ไม่ต้องมารู้เจ็ดสิบคืออะไรเอาเป็นว่าถ้ามันเริ่มเกินเจ็ดสิบเมื่อไหร่ราคามีโอกาสจะพักตัวนะ
อ๋ออันนี้หลักการง่าย
เกินเจ็ดสิบราคามีโอกาสจะพักตัวครับมา ถ้าลงมาต่ำใกล้ๆสามสิบหรือต่ำกว่าสามสิบมันใกล้จะเด้งขึ้นแล้วนะ
ๆเออ
อ่าเพราะ ไอ้เกินเจ็ดสิบเขาเรียก overbought overbought แบบซื้อมากเกินไปแล้วเดี๋ยวมันต้องขาย
อืม
มันเขาไม่ได้ซื้อไว้เก็บสะสมนี่มันซื้อแปะฝาบ้านที่ไหนละหุ้นถูกไหมใช่ไหม เออซื้อมากๆ
<laughs>
overbought เดี๋ยวก็ขาย
เออ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ใบปริญญานะครับแปะฝาบ้าน
เออ เออ ที่ oversold oversold ต่ำกว่าสี่สิบ สามสิบเยอะๆลงมา oversold ขายกันมากแล้วใช่ไหม
<laughs> ครับ
เทขายกันมากราคามันลงมานะเดี๋ยวก็ต้องมีการซื้อกลับแล้ว
อืม
พวกที่ขายจะกลับมาซื้อแล้ว นี่คือ oversold ทีนี้จังหวะเข้าจังหวะเข้ามาดูนะ
คน
จังหวะในการเข้ามาดูแบบนี้ครับ เราดูตรงนี้นะครับว่าตอนมันย่อเนี่ยตอนมันย่อ RSI ดู RSI ตรงนี้นะจังหวะนี้นะครับ
ครับ
RSI อยู่ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม
ครับ
จังหวะย่อครั้งต่อมามันย่อตรงนี้เห็นไหม มันเป็น higher low นะตอนย่อคือจังหวะ low ก็เป็น higher low low สูงขึ้นแต่ RSI เป็นไงต่ำลงไหม
น่ะต่ำครับ
ดันต่ำลงแบบนี้แหละครับจังหวะนี้หุ้นมีสิทธิ์ที่เตรียมจะไปต่อและไปแรงด้วยนะครับ
อืม
อ่าเขาเรียกว่าจังหวะแบบนี้จริงๆมันมีอ่าเป็นเป็น divergence มันนะ เป็นอ่าเขาเรียกว่า
อืม
hidden divergence นะเป็นการ divergence ที่
อ๋อ
confirm ว่ามันจะไปต่อนะครับ
อ๋อมีซ่อนมีซ่อน
อ่านะครับตอนนี้คือปกติเห็นไหมว่า เวลามันขึ้นอ่ะมันขึ้นตามไปนะไอ้ไอ้เห็นไหม
ครับ
มันต้องขึ้นตามไปลงก็ลงตามใช่ไหมแต่รอบนี้เวลาลงของมันเนี่ยดันลงแรง RSI ลงแรงกว่ากว่าการย่อตัวของหุ้นจริง หุ้นยังย่อเป็น higher low low สูงขึ้นแต่ตัวมันเนี่ยทำ lower low ไปแล้วไง
อืม
แสดงมัน oversold แล้วถูกไหมช่วงนี้มีการ oversold มากแล้ว แล้วเป็น oversold ไม่พอ sold เท่าไหร่ก็ดันไม่หลุดแนวรับไม่หลุด stop loss ด้วยแบบนี้มีสิทธิ์ไปต่อเป็นการ confirm ว่าทิศทางว่าจะไปต่อนะ งั้นใครบางคนก็ สมมติซื้อไว้แล้ว ยังหาหุ้นตัวไหนไม่เจอถืออยู่แล้วตัวนี้ใช่ไหมถ้ามาแบบนี้สามารถซื้อเพิ่มได้นะแบบนี้ครับ
อืม
อ่านี่คือจังหวะของ RSI ทีนี้ RSI ใช้จังหวะขายล่ะถ้ามัน overbought มากๆเกิน เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมส่วนโซนนี้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไง
ลง
เตรียมปล่อยได้
อืม
อ่าเตรียมปล่อยได้นะครับ นอกจากดู pattern กราฟประกอบแล้วดู RSI ประกอบด้วยว่าเฮ้ยมัน overbought มากแล้วตอนนี้นะ ซื้อกันมากแล้วนะเว้ย เราก็ซื้อมานานมีคนไล่ซื้อมานานมากแล้วใช่ไหมตอนนี้เตรียมปล่อย
ครับ
เออ บางคนจะปล่อยเลยจังหวะนี้เลยก็มีนะช่วง เจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ RSI ก็ปล่อยจังหวะนี้ได้ แล้ว RSI จังหวะเข้าอีกตัวคือใช้ time frame ชั่วโมงนะ time frame ชั่วโมง สมมุติจังหวะนี้เป็น time frame ชั่วโมงใช่ไหม แล้วตรงนี้ RSI เนี่ยลงมาใกล้เท่าไหร่ละลงมาใกล้สามสิบนะ ย่อมาใกล้สามสิบโซนนี้ก็สามารถดักเก็บได้นะครับ
อืม
ดักเก็บตรง RSI time frame ชั่วโมงใกล้ๆสามสิบเพราะใกล้จะเด้งแล้วครับตรงนี้ใกล้จะเด้งแล้ว นะครับนี่คือการหาจังหวะเข้าด้วย RSI ครับเข้าแล้วได้เปรียบเข้าแล้วมีการเห็นได้เด้งเร็วในระยะอันใกล้นี้เลยสำหรับ RSI ครับ
อา นะครับก็รู้เรื่อง
อืม
RSI จะได้ดูวิเคราะห์หุ้นรายวันของเราได้ดีขึ้น
อืมนะครับจะได้เห็นว่าเอ๊ะจังหวะนี้ทำไมถึงบอกว่าเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วเห็นไหม
อ่าดู เออ ใช่ครับ
เออจะได้ดูดูภาพทรงเดียวกันได้เห็นนะครับตอนนี้
แม่นขึ้น ใช่ครับ
ครับและสำคัญคือ
จริง
pattern graph ต้องอ่าน pattern graph เป็นนะโอเคไหม
ๆอืม
บางทีแม้ว่า RSI เขาต่ำแล้วแต่ pattern graph เขายังส่งสัญญาณต่อก็ก็อย่าเพิ่งเสี่ยงก็มีนะครับ
ใช่ บางคนแบบเฮ้ย
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจครับ
อา บางคนแบบ เฮ้ย ดู RSI เป็นแล้ว ดู อี เอ็ม เอ เป็นแล้ว จัดเลย
อืม
ตู้ม ตาย <chuckles> อย่า อย่า อย่าห้าวอย่าห้าว
ครับ
อย่าห้าว ครับ <chuckles>
เออ องค์ประกอบมีภาพจิ๊กซอว์ต่อๆกันตามพวกเราไปเรื่อยๆภาพจิ๊กซอว์ก็จะ
อืม ครับ อา
สมบูรณ์ขึ้นนะครับจะสมบูรณ์ขึ้นครับอ่า
ใช่ครับ อา
งั้นวันนี้ก็คร่าวๆสำหรับ RSI ประมาณนี้นะรู้ RSI ใช้ RSI มีชัยไปกว่าค่อนเลยแหละครับ
ครับ
ลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ครับ
แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ